สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับครูแบงค์นะครับ กับเรื่องอาชีพดนตรีนะครับ อาชีพดนตรีนะครับ ในการศึกษาเล่าเรียนในรายวิชาดนตรีนะครับ ผู้เรียนนักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งได้มาจากการสั่งสมความรู้นะครับ ซึ่งมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับดนตรีอยู่มีหลากหลายมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกว่าสร้างความสุขความบันเทิงให้กับคนในสังคมนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นครูนะครับ บางคนอาจจะเป็นนักดนตรี นักแต่งเพลงนะครับ นักร้องนะครับแดนเซอร์นะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะเป็นหัวหน้าวงดนตรีก็ได้นะครับ ซึ่งอาชีพทางดนตรีนั้นมีหลากหลายมากนะครับ อาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแสดงคอนเสิร์ตอย่างนี้อาชีพโปรดิวเซอร์นะครับ sound engineer นะครับ ผู้ออกแบบงานอีเวนต์นิทรรศการต่างๆ ไฟเวทีนะครับ ผู้ควบคุมการผลิต ผู้ออกแบบการแสดงนะครับ ผู้กำกับนะครับ ซึ่งอาชีพก็มีหลายอาชีพนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะครับอาชีพนักดนตรีนะครับ ก็จะแบ่งการเรียนรู้ออกจะเป็นอาชีพทางดนตรี และก็บทบาทของดนตรีในธุรกิจบันเทิงนะ จะมีธุรกิจจะมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ที่นักเรียนเห็นนะครับก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับดนตรีมีหลากหลายครับบอก ซึ่งมีหน้าที่สร้างความสุขสนุกสนานให้แก่ผู้ชม ก็จะมีอาชีพนักร้องนะครับ นักร้องเลยที่เราฟังเพลงกันอยู่ทุกวันนะครับ อาชีพเป็นอาชีพที่ร้องเพลงนะครับ ตามแนวเพลงต่างๆนะครับ อาชีพนักร้องจะต้องเป็นบุคคลที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะนะครับ เป็นเอกลักษณ์สามารถดึงดูดผู้คนให้มาคล้อยตามเราได้นะครับ อาชีพนักร้องนี่มีสถานที่ทำงานที่หลากหลาย เช่นการแสดงตามงานต่างๆ งานคอนเสิร์ตร้านอาหารหรือว่าสถานบันเทิงนะครับ นักเรียนได้ดูภาพตรงนี้นะครับ คือภาพนักร้องนะครับ มีเสียงที่ไพเราะและก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ นั่นก็คือสุกฤตวิเศษแก้ว หรือว่าบี้สุกฤตนะครับ ชื่อในวงการนะ ต่อไปนะครับ นอกจากมีนักร้องแล้วนะครับ ก็จะมีอาชีพนักดนตรีนะครับ ขาดไม่ได้เลยนักร้องกับนักดนตรีนะครับ อาชีพนักดนตรีเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านการบรรเลงดนตรีเฉพาะเครื่องดนตรีนะ หรือว่าการบรรเลงกับนักร้องเป็นอาชีพที่ต้องฝึกฝนและหมั่นซ้อมขยันซ้อม มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่สร้างสรรค์ อาชีพนักดนตรีเป็นอาชีพที่สร้างความสุขความเพลิดเพลินนะครับ เช่น ถ้าเป็นการบรรเลงเดี่ยวของเครื่องดนตรีจะทำให้ผู้ฟัง ได้ชมแล้วก็ได้ฟังเทคนิคต่างๆของความสามารถของผู้บรรเลงนะจะมีความน่าตื่นเต้นความน่าประทับใจนะครับทำให้ ผู้ชมนั้นชื่นชอบนะครับเหมือนยกตัวอย่างนะครับของโก้มิสเตอร์แซกแมนนะครับเป็นมือแซกโซโฟน เรียกว่า อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับโก้แซกแมนนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ อาชีพแต่งเพลงนะอาชีพแต่งเพลงนี่เป็นอาชีพที่ มีความสำคัญมากต่อวงการดนตรีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นใน อาชีพต่างๆนะครับเป็นอาชีพที่ต้องมีความรู้ความสามารถมีใจรักในการเขียนเพลงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์และมีพรสวรรค์ในด้านการแต่งเนื้อร้องเป็นอาชีพที่สร้างผลงานให้กับศิลปินหรือว่านักร้องซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์ มีเนื้อหาที่ นักแต่งเพลงได้แต่งขึ้นนะให้ผู้ฟังได้รับฟังเกิดอารมณ์ ซาบซึ้งสนุกสนานหรือว่าโศกเศร้าสามารถดึงอารมณ์ผู้ฟังได้ให้ผู้ฟังได้คล้อยตามนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นอาชีพที่ช่วยส่งเสริมให้ศิลปินหรือว่านักร้องและบทเพลงเป็นที่รู้จักนิยมต่อสังคมนะครับคนที่มีชื่อเสียงก็คือนิติพงษ์หอนาคนะครับหรือว่าดี้นะครับนักแต่งเพลงชื่อดังนะครับนักแต่งเพลงทุกวันนี้มีความสามารถนะครับร้องเพลงได้ด้วยนะครับเป็นนักดนตรีนะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือครูเต้ยนะครับครูเต้ยนี่มีความสามารถมากเลยนะครับเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักดนตรีนะครับ นี่ก็คือ เป็นบุคคลที่มีความสามารถหรือว่าครูสลาอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับอาชีพผู้อำนวยการสร้างผลงานเพลงหรือว่าโปรดิวเซอร์นะครับโปรดิวเซอร์นี่จะเป็น <coughs> อาชีพที่ทำหน้าที่ควบคุมแล้วก็ให้คำแนะนำนักร้องนักดนตรีควบคุมการบันทึกเสียงเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของศิลปินที่โด่งดังหลายๆท่านนะครับวางแผนการผลิตค่าใช้จ่ายทรัพยากรเพื่อเป็นไปตามเป้าหมายนะครับอาชีพโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้อง เข้าใจการตลาดของดนตรีนะความต้องการของผู้ฟังในสังคมนะครับของคนฟังในสังคมว่าทุกวันนี้แนวเพลงออกเป็นแนวไหนนะครับเหมือนยุคทุกวันนี้นะแนวเพลงก็จะออกเป็น แนวเพลงอินดี้อะไรแบบนี้นะครับ ลูกทุ่งอินดี้นะ เขาก็จะวางการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ฟังในสังคมและก็วางแผนการสร้างสรรค์ให้กับนักร้องนักดนตรีได้ขับร้องและก็บรรเลงดนตรี ได้ถูกต้องแล้วก็ไพเราะเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ย ประทับใจในผลงานนะครับที่ยกตัวอย่างมานะครับก็คือสิทธิพงษ์ วัฒนจังนะครับโปรดิวเซอร์นะครับชื่อดังของประเทศไทยนะครับ <coughs> ต่อไป นอกจากจะโปรดิวเซอร์แล้วนะครับต่อไปก็เป็นหน้าที่อาชีพของนักจัดรายการหรือว่าเรียกสั้นๆว่า ดีเจนะครับผู้จัดรายการประกอบความรู้เกี่ยวกับบทเพลง หรือให้ความรู้ในเรื่องอื่นๆแก่ผู้ฟังนะครับ อาชีพ ดีเจ จะจัดรายการที่สถานีวิทยุนะครับเพื่อออกอากาศ ต่างๆนะครับตามคลื่นความถี่อะไรต่างๆนะครับ ทำหน้าที่เปิดเพลงให้เข้ากับสถานที่หรือว่ากิจกรรมลักษณะงานของตัวเองนะครับเช่นอาชีพ ดีเจ เป็นอาชีพที่สำคัญนะนอกจากเปิดเพลงแล้วยังต้องให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ให้คำปรึกษาตอบปัญหาหรือว่าสนทนากับผู้ฟังนะครับ สอดแทรกเรื่องราวต่างๆไว้ในรายการนะครับนี่ก็คือเป็นอาชีพ ดีเจ นะครับต่อไปนะครับอาชีพที่สร้างความสุขอีกอาชีพหนึ่งก็คือ อาชีพนักเต้นนะครับหรือว่าแดนเซอร์นะครับแดนเซอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เต้นประกอบดนตรีนะครับและก็การขับร้องนะครับมีการออกแบบท่าเต้นให้เข้ากับการขับร้องนะครับการบรรเลงดนตรีเป็นอาชีพนะสร้างความน่าสนใจให้กับ การแสดงเพิ่มมากขึ้นนะเพราะบางครั้ง ท่าเต้นก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ ผู้ชมหรือว่าผู้ฟังสามารถ รับรู้หรือว่า รู้จักมีท่าโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ในวงการ เพลงไทยสากลนะครับหรือว่าเป็นที่ดึงดูดสื่ออารมณ์ของบทเพลง ต่างๆนะครับถ้าในวงการลูกทุ่งเขาจะเรียกว่าหางเครื่อง ต่อไปนะครับก็คือ บทบาทของ ดนตรีบทบาทของนักดนตรีกับธุรกิจบันเทิงนะครับธุรกิจบันเทิงคืออะไรนะครับธุรกิจบันเทิงก็คือ กิจการหรือว่าการค้าที่เกี่ยวกับความบันเทิงทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับความรื่นรมย์ต่างๆนะครับซึ่งใน ในการประกอบธุรกิจบันเทิงนะครับ จะมีการนำดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่กล่าวมานะครับ จะนำเอาทุกอย่างเลยที่ครูกล่าวมา มาอยู่ในธุรกิจบันเทิงนะครับ ดนตรีนี่จึงมีบทบาทสำคัญต่อธุรกิจบันเทิงมากๆนะครับ มาดูกันนะครับ 1. การสร้างความรู้ความบันเทิงให้กับผู้ฟังและผู้ชมในงานบันเทิงต่างๆนะครับ 2. นะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพทางดนตรีนะครับ 3. ดนตรีเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความก้าวหน้าทางธุรกิจที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับ 4. ดนตรีมีส่วนช่วยในการสร้างสีสันและบรรยากาศในธุรกิจบันเทิงทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความน่าสนใจหรือส่งผลตอบรับผลตอบแทนที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ดนตรีเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของคนในสังคม จึงทำให้ธุรกิจด้านบันเทิงเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทุกโฆษณาจะต้องมีอะไรครับ ทุกโฆษณา หรือว่าคั่นรายการจะต้องมีเสียงดนตรีขึ้นมาใช่ไหม นั่นแหละคือธุรกิจ นักธุรกิจก็จะจ้างนักดนตรีขึ้นมา เราจะทำทีวีช่องนี้เราจะทำโฆษณาขายครีมอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ้างนักดนตรีมาเรียบเรียง จ้างนักแต่งเพลงมาเรียบเรียง มีโปรดิวเซอร์นะครับมาทำการตลาดให้นะครับ มาเรียบเรียงวางการตลาดให้ว่าจะไปในทิศทางใด กว่าจะออกมาเป็นโฆษณาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจทางดนตรีนะครับของรุ่นพี่ของครูเองนะครับที่เรียนจบด้วยกันนะครับ จากราชภัฏอุบลนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมอรรถพลสุริยานะครับ หรือว่าเอเย่นนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ สาขานะครับดนตรีสากลนะครับ เอกแซกโซโฟนนะครับ เครื่องเป่าลมไม้นะครับ ปัจจุบันทำงานนะครับเกี่ยวกับ production นะครับทำงานไลฟ์สดนะครับ บันทึกการแสดงสดนะครับคอนเสิร์ตหรือว่าหมอลำนะครับปัจจุบันเป็นเจ้าของช่อง เอเย่น Channel Music นะครับ เอเย่น Production Music เอเย่นไลฟ์แล้วก็เพจ Facebook เอเย่น Channel Music นะครับทำงานเกี่ยวกับการถ่ายทำรูปแบบต่างๆนะครับ
บรรยากาศตอนที่เรียน สมัยที่ผมเรียนที่มหาลัยราชภัฏอุบลอยู่เป็นจังได
คำว่าไงครับ
สมัยที่
ครับ สมัยเรียนเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนรื่นเริง เป็น ครับ
โอเค สาม สอง หนึ่ง
ครับ สมัยเรียนนะครับ ก็เป็นคนที่เรียนกลางๆ นะครับ เป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะชอบทางด้านกิจกรรมนะครับ เพราะว่าอยู่ที่สาขาดนตรีมีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ มีกิจกรรมประกวดดนตรีนะครับ มีกิจกรรมรื่นเริงนะครับ มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ ที่เรียนแล้วสนุก ส่วนมากผมเป็นคนชอบสนุก ก็จะไปทำงานทางด้านนั้น ก็มีการบันทึกภาพถ่ายภาพ ก็ได้ฝึกซ้อม หรือว่าชอบมาตั้งแต่นั้นนะครับ หัดทำนะครับ เป็นคนชอบเก็บภาพ เก็บบรรยากาศเก่าๆ ไว้ดูนะครับ ก็เลยเริ่มต้นจากจุดนั้นในการทำงานเกี่ยวกับวิดีโอครับ
เกือบจะไม่จบ สาม สอง หนึ่ง ไป
ครับ ขออนุญาตเว้าลาวด้วยครับ มัน
ก็ครับ ครับ อีสาน เว้าอีสาน เว้าอีสาน ขออนุญาตเว้าอีสาน ขออนุญาตเว้าอีสาน โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป
ครับ ขออนุญาตเว้าลาวเนี่ยนะครับ โอ้ย เว้าอีสาน ครับ ขออนุญาตเว้าอีสานนะครับ มันเป็นขัดๆ เจ้าของเนี่ยนะครับ เว้าอีสานมันจะได้ชัดเจนนะครับ ผมนี่เกือบเรียนบ่จบนะครับ เป็นคนที่มักม่วน มักม่วนไปเรื่อยๆ นะครับ กะไปนำวงหมอลำนะครับ ผมกะเฮ็ดงานไปนำ เรียนไปนำนะครับ ได้เงินมาเรียนหนังสือ มันเทื่อนี่มันมักม่วน มันไปเรื่อยๆ จนบ่มาเรียนนะครับ ห่างหายไปโดนเติบนะครับ ก็มีพ่อนะนะครับ ผมเอิ้นว่าพ่อนะนะครับ อาจารย์กฤษณะ ทิพย์อักษรนะครับ เป็นครูที่ปรึกษา ผมเอิ้นพ่อนะครับ เพิ่นเป็นคนเขี่ยวเข็ญนะครับ มาด่า มาฮ้ายนะครับ เพิ่นก็หวังดีกับผมนะครับ เป่าบ่ได้ก็ให้เป่าอยู่นั่นนะครับ ผมเป็นคนติดอาจารย์ครับ ติดครูติดอาจารย์ ติดนี่ได้ ติดครูได้วิชานะครับ ได้วิชาเฮ็ดกับข้าว ได้วิชานวดนะครับ ได้วิชาเป่าแซกนะครับ เทคนิคต่างๆ อยู่ไกลเรา เราจะสอนให้เป็นพิเศษนะครับ บ่ว่าจะเป็นลูกเสียงแตก บ่ว่าจะเป็นลูกลีลานะครับ ตัวนี้เพิ่นลีลา ลีลาดีๆ นะครับ ตัวนี้ก็ครูเพิ่นเป็นคนเขี่ยวเข็ญให้จนจบนะครับ ก็ได้สำเร็จ จบก็ 6 ปีครึ่งครับผม <laughs> ครับ ครับ ฝากถึงน้องๆ นะครับ ผู้ที่จะไปเรียนต่อนะครับ ฝากสาขาวิชาดนตรีนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลนะครับ เป็นอีกที่เลือกหนึ่งนะครับ สำหรับน้องๆ ที่มีจิตใจมักดนตรีนะครับ เฮา สามารถไปเฮ็ดงานได้หลายด้านนะครับ บ่ว่าจะเป็นรับราชการครูนะครับ หรือว่ามาทำงานอิสระแบบผมก็ได้ บางคนก็เป็นศิลปินนะครับ บางคนก็เป็นเจ้าของห้องอัดนะครับ ทางด้านผมเนี่ยเป็นเจ้าของคนถ่าย รับถ่ายทำโปรดักชันต่างๆนะครับ เฮ็ดงานได้หลายรูปแบบนะครับ ฝากถึงน้องๆนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้ที่จะมาเรียนหรือว่าผู้ที่เรียนอยู่นะครับ งานดนตรีเนี่ยมันหลากหลายนะครับ สามารถเลี้ยงชีพนะครับ มีรายได้นะครับ ที่ดูแลเจ้าของได้ หรือว่าสร้างตนสร้างโตได้
ตอนนี้รายได้ที่มีอยู่นี่ ตอนนี้ประมาณเดือนละจักบาทครับ
ตอนนี้ โอ้ย ครับ สำหรับรายได้ที่ผมได้นะครับ จากการเฮ็ดงานตรงจุดนี้นะครับ ก็ประมาณอยู่ที่ 6 หลักต่อเดือนนะครับ 6 หลักน้อยๆนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานหลายด้าน ทั้งรับงานถ่ายทำนะครับ หรือว่าเฮ็ดงานบนออนไลน์นะครับ บนโลกโซเชียลนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับ ผู้ที่บ่อยากเป็นครู หรือผู้บ่อยากไปเฮ็ดอันอื่นนะครับ มาเรียนเอกดนตรี แล้วมีวิชาตรงนี้นะครับ ไปเสริมเติมแต่งที่อยากเฮ็ด อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เกี่ยวข้องกับดนตรีแนวใด นั่นล่ะครับ เกี่ยวข้องทางด้านการเฮ็ดดนตรี การเฮ็ดเพลงนะครับ เพื่อที่จะมามีผลงานเป็นของตัวเอง บางคนอยากเป็นยูทูบเบอร์ บางคนอยากเป็นศิลปินนะครับ เข้ามาเรียนตรงจุดนี้ มีสอนนะครับ ที่ราชภัฏอุบลนะครับ อย่าลืมนะครับ สาขาวิชาดนตรีนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของสายธุรกิจบันเทิงนะครับ เกี่ยวกับงานดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับ ต่างๆนะครับ การเป็นโปรดิวเซอร์เบื้องหลังนะครับ นะ เป็นเรื่องราวเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ นักเรียนสามารถนำไปตัดสินใจนะครับ ในภายภาคหน้าในอนาคตข้างหน้านะครับ ว่านักเรียนอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไรในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับ อาชีพนักดนตรีนะครับ สรุปนะครับ อาชีพทางดนตรีนี่มีหลากหลายมากนะครับ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ เป็นอาชีพที่สร้างความสุขนะ ความสนุกสนาน ความผ่อนคลายความเครียดนะครับ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจบันเทิงมีความหลากหลาย ตอบสนองคนในสังคมได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ บทบาทของดนตรีในธุรกิจบันเทิงนะ ดนตรีมีบทบาทสำคัญมากต่อธุรกิจบันเทิงในด้านการสร้างความสุขให้แก่ผู้ชม และผู้ฟังในด้านบันเทิงต่างๆ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบอาชีพทางดนตรี ตอบสนองความต้องการให้แก่คนสังคมนะครับ ทีนี้นะครับท้ายคลิปนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนะครับ ก็คือให้นักเรียนเขียนนะครับประวัติของศิลปินที่นักเรียนชื่นชอบนะครับหรือว่าดารานักแสดงนะครับหรือว่านักดนตรีก็ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรีหรือว่าทางด้านศิลปะก็ได้นะครับศิลปินทางด้านศิลปะก็ได้ศิลปินทางด้านดนตรีก็ได้นะครับเลือกมาหนึ่งคนนะครับแล้วก็เขียนประวัตินะครับโดยคร่าวๆนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ถ่ายภาพนะครับส่งครูประจำชั้นนะครับครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ